วันนี้ก็เป็นวันที่บิ๊กเล็กนะครับหรือพลเอกณัฐพงษ์เนี่ยนาคพาณิชย์เนี่ยนะครับจะต้องไปลงนามจะต้องไปประชุมก่อนแล้วค่อยไปลงนาม นะครับกับคณะกรรมการ จี บี ซี นะครับก็ หลังจากที่มีการประชุม คณะชุดเลขานุการชุดเล็กเนี่ยไปประชุมกัน สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยเลื่อนบ้างไม่เลื่อนบ้างผิดเวลาบ้างอะไรกันบ้าง สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคือเขมรเนี่ยเขาเขาต้องการเอาคนของเขาเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว นะครับเรื่องอื่นเขาไม่ได้ตอบเลยนะครับเขาตอบแค่เรื่องเดียวว่าเขาต้องการเอา พลเมืองของเขาเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ที่เดิม แล้วค่อยมาเจรจากันใหม่อันนี้คือชัดเจนครับว่าเขมรเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะจะหยุดยิงหรือไม่มีเจตนาที่จะทำให้ผลการประชุมเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมันมันมองไม่เห็นช่องทางนั้น แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ผลของการประชุมก็คือเละเทะล้มเหลวการประชุมเมื่อวานนี้ล่าสุดรอบสุดท้ายเขมรได้กลับมาประชุมอีกรอบหนึ่งในช่วงเช้าและช่วงบ่ายก็สัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาสรุปนะครับว่าตกลงเราจะเอายังไงกันเพื่อที่จะ ผลักดัน จี บี ซี เอ่อ เจ บี ซี ไปสู่ จี บี ซี ในวันนี้ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเขมรเองก็ไม่ได้กลับเข้ามาในรอบที่สองเพียงแต่ว่ายื่นเอกสารกลับเข้ามาแทนนั้นนะหนึ่งในจำนวน สี่ห้า ข้อที่เขมรตอบมานั้น นะครับมีอยู่ข้อหนึ่งที่เขาตอบมาแบบชัดเจนมากก็คือเขาต้องการเอาพลเมืองของเขากลับเข้าไปอยู่ที่หนองจานหนองยาแก้วเหมือนเดิม แล้วอย่างอื่นค่อยมาคุยกันนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เจรจามาสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีสี่สิบห้านาที ล้มเหลว ผมจึงอยากถามไอ้พวกนายพลที่มึงอยากจะคุยกันอยากจะคุยกับเขมรเนี่ย รอบหน้ามึงอยากจะคุยกันอีกไหม หรือว่าภาษีประชาชนมันเหลือเฟือมันเหลือกินเหลือใช้แล้วก็อยากจะผ่านให้มันหมดหมดไปซะ จะได้รีดภาษีประชาชนขึ้นมาใหม่ ผมไม่ทราบว่าพวกคุณจะได้พลตรีพลโทพลเอกกันมายังไงผมไม่ทราบแต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องราวแบบนี้เด็กอนุบาลมันยังคิดได้เลยว่าเขมรไม่มีความจริงใจ ถ้าไอ้คณะกรรมการ เจ บี ซี ที่ไปพูดคุยกันมาตลอด ยี่สิบห้า ปีรวมถึงคณะกรรมการชุดนี้ ถ้ามึงยังจะหวังดีมึงยังหวังว่าไอ้เขมรจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจกูว่าผมแนะนำให้พวกคุณไปบวชพระเลยดีกว่า ไปบวชพระแล้วนุ่มเหลืองห่มเหลืองถือตาลปัตรพร้อมกับบาตรแล้วก็มานั่งเจรจากับคนพวกนี้อะไรที่ ยอมได้ก็ยอมไปอย่างนี้จะดีกว่ามันจะสมศักดิ์ศรีกว่าการเป็นนายพลซึ่งนั่งปั้นนิ่งปั้นหน้าปั้นจิ้มปั้นเจ๋อและไม่รู้เรื่องอะไรเลยและโดนเขมรแม่งต้มมาตลอดระยะเวลา มันเป็นเรื่องที่น่าอายครับ เป็นเรื่องที่น่าอายและเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจที่สุดกับคณะกรรมการชุดนี้ซึ่ง ก่อนจะเจรจากันก็โอ้โหตบปากรับคำพูดจาอย่างดีเลยว่าไม่มียอมไม่มีทางผมจะไม่ยอมผมจะต้องยึดมั่นถือมั่นในสามข้อกฎหลักของไทยเพราะไทยคือผู้ชนะ ปรากฏว่าไปไปมายอมให้มันแก้ข้อเสนอยอมให้มันยื่นข้อเสนอเข้ามา ทั้งทั้งที่เราเป็นผู้กำหนดสุดท้าย ไอ้ความระยำตำบอลเนี่ยมันก็เริ่มแสดงให้เห็นว่าไทย มันยังมีคนขายชาติอยู่จริง ไทย มันยังมีคนทรยศชาติอยู่จริง แต่ไม่ได้หมายถึงคณะกรรมการ เจ บี ซี ชุดนี้ แต่ผมถึงหมายถึงว่าประเทศไทยมันยังมีคนจ้องขายชาติ มันเพียงแค่เปลี่ยนมือคนขายชาติชุดหนึ่งมาเปลี่ยนมือมาเป็นคนขายชาติอีกชุดหนึ่ง เท่านั้นเองซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะว่าคนขายชาติคนทรยศชาตินั้นมันไม่บอกแล้วครับว่าเป็นมันเราต้องคอยจับตาดูเอาเองว่าเป็นใครเอ๊ะอ้ออโออ้าวอะไรแบบนั้น ล่าสุด วันนี้ นะครับนายกรัฐมนตรีกับคุณ บิ๊กเล็กซึ่งบอกตรงๆว่าบิ๊กเล็กเนี่ยบานฉ่ำมาตลอด บานฉ่ำพอๆกับภูมิธรรมนะครับเขาว่าภูมิธรรมน่ากลัวแล้วบิ๊กเล็กนี่น่ากลัวกว่าน่ากลัวสุดๆบิ๊กเล็กบอกว่าผมพร้อมที่จะพาประเทศไทยก้าวไปสู่ความสำเร็จผมพร้อมที่จะยึดคืนพื้นที่ต่างๆที่เป็นของเราผมจะไม่เจรจาถ้าไม่มาก็ไม่คุย แล้วถ้ามาคุยแล้วไม่รู้เรื่องแล้วจะเซ็นเขาไหม มันคือคำถามว่าถ้าเกิดมาแล้วคุยไม่รู้เรื่องจะเซ็นไหมขนาดตบโต๊ะดังเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างนะครับสุดท้ายยังยอมให้เขมรไปเขียนมาเองเลยว่าจะเอายังไง แล้วมาคุยกัน คุณเป็นผู้ชนะคุณเป็นคนกำหนดเกม แต่คุณกลับปล่อยโอกาสให้เขมรเนี่ยได้ชิงโอกาสตรงนี้แล้วไปเขียนกติกามาใหม่เสร็จพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกว่านี่ไงพอเขมรยื่นไปไทยไม่ยอมรับ เห็นไหมสันติภาพเนี่ยมันเกิดจากเขมรไม่ได้เกิดจากฝั่งไทยไทยไม่รักษาสันติภาพ ไทยพร้อมจะทำสงครามอยู่ตลอดเวลา นี่คือความบัดซบโง่เขลา ของไอ้คณะทำงานเฮงซวยส้นตีนของฝ่ายไทยไม่รู้มีใครบ้างก็ไม่รู้แหละนะครับไม่ได้ละหมายไม่ได้ว่าระบุตัวตนว่าเป็นใคร แต่บอกได้กระบวนการนะครับตรรกะทางความคิดของฝ่ายไทยนี่มันเฮงซวยมาโดยตลอด มันเฮงซวยมาจริงๆเฮงซวยจนกระทั่งคนไทยจับได้คนไทยจับโป๊ะได้หลายครั้งแล้วแม้กระทั่งเมื่อวานนี้ทีมไทยแลนด์แถลงเรื่องของการ ที่มีบริษัทบางบริษัทไปขายน้ำมันให้กับเขมรมีเรือบริษัทไทยสัญชาติไทยเอาบรรทุกน้ำมัน ไปขายให้เขมร รู้ทั้งรู้ แต่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยชื่อ ว่าบริษัทนั้นบริษัทอะไรเรือลำนั้นเป็นของบริษัทไหน แล้วได้พูดว่าผมมีหลักฐานหมดแล้วผมจับตาดูคุณอยู่ เอาแล้วยังไงต่อไปครับ ปล่อยให้ขายต่อ หรือยังไงหรือจะไม่ให้ขาย แต่ว่าคนไทยมันคิดกันได้เลยบอกคุณกำลังรอใครติดต่อมาหรือเปล่า เป็นผมผมก็คิดแบบนี้ เพราะวันนี้ในหน่วยงานราชการไทยมันไม่มีหน่วยงานไหนที่มันมีความน่าเชื่อถือมันไม่มีหรอกครับมีแต่เราต้องคิดกันเอาเองว่าไอ้สิ่งที่ทำอย่างนี้มันเคยมีบทเรียนมาก่อนคนมันถึงคิดตามไปได้ไง ว่าเอ๊ะคุณรอใครดิวมาหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าต้องตกลงอะไรกันไหมว่าจะยังไงอะไรแบบไหนเออมันมันขนาดไหนกันเราถึงจะเป็นงานตาบอดทั้งสองข้างแล้วปล่อยไปขายเขมรต่อ นี่คือสิ่งที่คนแม่งคิดกันอย่างนี้รวมรวมถึงผมผมก็คิดแบบนี้ ผมเห็นตัวอย่างมามากมายครับพวกหน่วยราชการไปรับเงินรับทองกันมาเนี่ยไอ้นี่ผิดไอ้นี่ไม่ถูกต้องไอ้นี่ไม่ใช่พอเผลอแป๊บเดียว เปลี่ยนหลักการเปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่อะไรใหม่สุดท้ายก็เป็นไงครับเจ้าเดิมก็ได้ นี่คือสิ่งที่ประชาชนเขามีประสบการณ์เขาถึงเชื่อว่าไอ้การกระทำแบบนี้ มันรอคนติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ แม้กระทั่งวันนี้เองที่จะมีการสิบโมงเช้านี่ตอนนี้เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีแล้วที่กำลังปล่อยที่กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย แล้วเดี๋ยวดูนะครับผมบอกพี่น้องประชาชนคนไทยเลยนะครับวันนี้บิ๊กเล็กยังไงก็เซ็น ยังไงก็เซ็นคุณเชื่อผมได้เลยขนาดเมื่อวานนี้ตกลงว่าจะหยุดยิง และเกิดสมมติว่าหยุดยิงเสร็จแล้วขอเวลาอีกเจ็ดสิบสองชั่วโมงเพื่อดูว่าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งที่จะเป็นคนละเมิดถ้าไม่ละเมิดวันนี้ก็เซ็นกันปรากฏว่าเขมรเดินกลับยังไม่ทันล่ามโซ่เลยแม่งยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ออกมาเป็นร้อยๆลูกคนไทยได้รับความเสียหายบ้านเรือนประชาชนล้มพัง คณะกรรมการที่ไปพูดคุยก็ใบแดกกันหมด คณะกรรมการที่ไปเจรจากันยังไม่ทันเดินพ้นตัวตึกเลยระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบหก จรวดแม่งพุ่งเข้ามาฝั่งไทยเป็นร้อยลูก แล้วเมื่อคืนก็มีข่าวว่ามี เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับไปบินถล่มอีกอะไรอีก ไปทำไมอ่ะไปถล่มไปถล่มอะไรอ่ะ ถล่มเพื่อใครอ่ะ และทหารที่เขารบกันเป็นแทบเป็นแทบตายเขาเสียชีวิตแต่ไปเป็นสิบสิบศพเนี่ย เขาตายเพื่อใครเขาทำเพื่ออะไร และยังมีการบอกว่า วันนี้ถ้าเกิดว่ามีการขาดขาที่สิบก็จะไม่มีการเซ็น ไม่เอาถึงขาที่ยี่สิบไปเลยจะได้ลบๆกันทีเดียว เก็บกระสุนตุนไว้ก่อนแลกมันขาดไปเรื่อยๆคนไหนขาขาดก็เอาเงินยัดปากแล้วไล่กลับบ้าน แล้วก็รอครบขาที่ยี่สิบจะได้อ้างเหตุเป็นการปะทะกันเกิดขึ้นรอบใหม่ได้ ผมบอกตรงๆนะครับ การทำแบบนี้ของรัฐบาลก็ดีการทำแบบนี้กับทางกลาโหมก็ดีหรือกองทัพก็ดีผมไม่รู้กองทัพคิดยังไงนะ แต่ผมไม่มีความเชื่อมั่นในกองทัพณเวลานี้ผมไม่มีความเชื่อมั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมโฆษกทีมไทยแลนด์นี่ผมไม่เคยเชื่ออะไรเลยผมไม่เชื่อมาตั้งนานแล้วด้วยว่าเขาแถลงมาออกมารูปแบบเป็นยังไงรูปการผมไม่เคยเชื่อเขาเลย ผมเชื่อการนำเสนอของข่าวที่เขามีภาพจริงๆมาและให้เราดูเนี่ย ส่วนคำบรรยายประกอบภาพเนี่ยครับประกอบคลิปเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งผมอาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่ภาพที่ผมเห็นผมถึงจะเชื่อ ขนาดวันนี้คุณรู้ว่าเรือคุณรู้ว่าน้ำมันของบริษัทไหนคุณจะไม่กล้าพูดเลย ทั้งๆที่คุณมีหลักฐานถ้ามันเป็นความผิดคุณก็ต้องกล้าพูดคุณกลัวมันฟ้องเรื่องอะไรจริงไหมครับ และพี่น้องฟังผมไม่ดีนะผมว่าวันนี้ <coughs> ยังไงบิ๊กเล็กก็ต้องเซ็น เชื่อผมเถอะครับยังไงก็ต้องเซ็นแล้วรอไปอีกเจ็ดสิบสองชั่วโมงให้มันเติมของให้เต็มก่อนแล้วค่อยมาลบกันใหม่ นะครับเรียบร้อยเลยนี่แหละครับประเทศกูมี สำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็มีปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ